สงกรานต์สงกรานต์รื่นเริงชื่นบานหทัยสงกรานต์สงกรานต์ให้ความทุกข์จางหายไป
ธรรมดาที่สองสอง สวนสนประดิพัทธ์กรุงเทพหัวลำโพงนะ มีใช้ Alstom ทำขบวนด้วยนะ หมายเลข ไม่รู้เนี่ยต้องมาดูใกล้ๆนะ
สงกรานต์สงกรานต์ครอบครัวเบิกบานพร้อมหน้าสงกรานต์สงกรานต์ญาติมิตรได้คืนย้อนมา
มีสถานี เออดูเหมือนจะสี่สองสองเก้าปะ ไม่มั่นใจอ่ะสี่สองเจ็ดเหรอ สี่สองศูนย์เจ็ดนะครับ คนเยอะเหมือนกันนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองหกสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสวนสนประดิพัทธ์ไปทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ
สิบบาทเลยฮะก๋วยเตี๋ยวราชบุรีค่ะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไหมคะสิบบาท ก๋วยเตี๋ยวราชบุรีสิบบาทจ้ะก๋วยเตี๋ยวราชบุรี ก๋วยเตี๋ยวกล่องละสิบค่ะ ก๋วยเตี๋ยวสิบบาทจ้ะก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวสิบบาทจ้า ก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองหกสอง ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจึงเราขอผู้โดยสารที่พักอยู่บนสถานีจุฬาลงกรณ์สถานีเจ็ดเสม็ดและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปครับ
สามแปดพี่ สามแปด
ร่วมฉลองวันปีใหม่ สิ่งเก่าทั้งหลายให้ผ่านพ้น มอบความรักแก่ทุกคน โกรธเคืองก็พร้อมอภัย
ความทุกข์ร้อนให้มันลาย ดุจดังสายน้ำชื่นใจ เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่ สดใสใจสุขสำราญ ความทุกข์ร้อนให้มันลายดุจดังสายน้ำชื่นใจ
จอดสะพานจุฬาลงกรณ์เจ็ดเสม็ดและโพธารามเดี๋ยวผ่านสถานีบ้านกล้วยนะครับ
เติมกำลังเพื่อเริ่มใหม่สดใสใจสุขสำราญ
ทาง นี่อยู่ ไปแล้วนะครับก็วันนี้ก็ได้ Alstom สีสันสดใสมากเลย
สงกรานต์สงกรานต์ชื่นบานรับพรปีใหม่ สมดังตั้งใจ คิด